จ้ะ
เข้าป่าหาเห็ด หาเห็ดหาหน่อไม้
หน้าเฮ็ดแด้นะใบไม้แห้งหมดเนาะ
อืม แห้งหมด หาหน่อไม้กันเด้อพี่น้อง
ค่ะ โอ้ย
สวัสดีลุงป้าน้าอาเด้อ มาหาหน่อไม้มีอยู่บ่ มีแต่แหนง
แม่เลิกแกงเที่ยง
แหนงมาแล้วแห้งแซ่บ
เรื่องนู้นบ่เอ๋ได้จักแหน่จักหน่อนะ
เอออีหยังวะ
ฮะ
มันแห้งเนาะ
อืม
ได้แล้วพี่น้องนอหนึ่ง ได้แล้วนอหนึ่ง แหนงหนึ่ง นี่แหนงมัน เออยุงยุงยุง อีหยัง เออ เออได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วแหนงหนึ่ง ได้อีกแล้วได้อีกแล้วเออ มีแต่แหนงมัน แหนงมันได้พี่น้องเอ้ย
เก็บไปเนาะตัดเลย นะเครื่องเลย ยาพูด
แหนง ได้ป้องมัน ใช่
หน่อไหน
ใช่หนอมัน
เหี่ยวผู้สุดเลย
โอ้ มันขึ้น
จองเบิ่งค่ะจองเบิ่ง ขึ้นเอามือดำ
ใช่ โอ้มีแต่เหี่ยวหมดล่ะ ขึ้นสูงล่ะ
ตึ้งที่เป็นสาระลงสตอรี่
นี่เด้นี่นี่นี่อ้าหน่อมันใหญ่หนึ่ง
หน่อจะ
หน่อไม้อ่ะ นี่
หน่อบักใหญ่โอ้ย
<laughs> เอานี่
หน่อบักใหญ่มันนะ
<laughs> หน่องามงาม เออ มีบ่ทางนี้ มีบ่ทางนี้มีบ่ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
เห็นยังเนาะ
เทิงผู้ เอาบ่ได้แล้วอยู่เทิง
มันจะเป็นทางก่อนหลาน
สำนี้ก็พอแกงแล้ว ได้หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยผู้
เป็นจิตซุ่ม
มีแต่แหนง
เป็นจิตซุ่มกัน
แกงกินซุ่มตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยผู้
เนี่ย
หน่อใหญ่ๆก็มีพอดีแกง เนาะ พอดีได้หมอหนึ่ง ไป กลับเลยได้อพี่น้องวันนี้ได้ละ ได้หน่อไม้แกงแล้ว แต่ก่อนจะมีเห็ดเด้อพี่น้องอยู่แถวนี้ เห็ดหลายหลาย หน้าเห็ดนี่ออกเต็มเลยแถวนี้ ป่าเห็ดเห็ดดินเห็ด ถ่าน เห็ดดินเห็ดถ่านหลายหลาย บอกแอเพิ่นไปดักหนูพี่น้อง เพิ่นเอา อันดักหนูไปดักหนูเนาะ ในป่าพู ดักหนูพุกหนู หนูธรรมชาติหนูป่า คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ว่าสาวจอยสิพา ไปหาหยังอีกเนาะ สวัสดีค่ะ